ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับวิธีการลง MIDI นะครับ เพลงต่างๆนะครับ ที่ได้ดาวน์โหลดมาจาก กลุ่มต่างๆ หรือจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เขาได้แจกนะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือนะครับ หลายๆคนนะครับ หลายๆท่าน ที่โหลดมาแล้วนะครับ แตกไฟล์ออกมาแล้ว แล้วก็ นะ ก๊อป เอา MIDI นะครับที่ได้มาเอาไปลงใน โปรแกรมคาราโอเกะเลยนะครับ แล้วก็ไป เพิ่มเพลง นะครับ ไปรันระบบเพลงนะครับ ทีนี้เกิดปัญหาคือเพลงหาไม่เจอ นะครับ หาเพลง ใหม่ๆนะครับ ที่คิดที่ว่าโหลดมาใหม่ๆนะครับ MIDI ที่เขาแจกกันใหม่ๆนะครับพอมาใส่แล้วหาไม่เจอนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับไม่ว่าเชิงเป็นสอนนะครับ เอาว่าแนะนำดีกว่านะครับ เราจะเอาแบบ รวบรัดนะครับ อาจจะไปเร็วๆนะครับ ดับแรกนะครับ หลายๆท่านนะครับ ไปดาวน์โหลด MIDI มาจากแหล่งต่างๆนะครับ ก็จะได้เป็น แฟ้มเอกสารอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ ตระกูล วิลลานะครับ วิลลาตัวนี้ซึ่งยังไม่ได้แตกไฟล์นะครับ เรามาทำการแตกไฟล์นะครับ ของผมได้แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพูดก่อนเลยนะครับ ตัวที่ผมเอามาทำให้ดูนะครับ มันเป็น MIDI เก่าแล้วนะครับ เพียงแค่ผมเอามานะครับทำให้สมาชิกได้ดูกันนะครับ พอแตกไฟล์ได้เสร็จแล้วนะครับ จะได้มาตัวนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์นะครับ เป็นโฟลเดอร์เดี๋ยวสับสนนะครับ แยกมานะครับ ตรงนี้ไปเก็บ ไปวางไว้ก่อนนะครับทีนี้เรามาสนใจกัน นะครับ กับโฟลเดอร์เอกสารตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ บางครั้งเขาก็จะใส่รายชื่อเพลงนะครับ ตรงนี้ list รายชื่อเพลงมาให้นะครับ แล้วก็มี เป็น MIDI นะครับ แบบ EMK นะครับ แล้วก็เป็น NCN นะครับ หลายๆท่าน นะครับ เอาไปใส่กับโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ ก็หาเพลงตามรายชื่อเพลงเนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ย หาไม่เจอนะครับ เหมือนเราก่อนเราไปลงนะครับ ลำซิ่งอะไรบรรเลงมรดกอีสานนะครับ เราคิดว่ามี แต่เวลาเราเอาไปลงจริงๆ มันหาไม่เจอนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ เอา EMK ก่อนนะครับ ไปทีละขั้นตอน หลายคนสงสัย เอ๊ะทำไมมีทั้ง EMK ทั้ง MCN นะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ มี 178 เพลงนะครับ 178 เอกสารในนี้ในแฟ้มนะฮะ 178 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู EMK EMK ก็มี 178 ซึ่งนะครับ EMK มันก็เป็นเพลงนะครับ เป็นเพลงเหมือนกันนะครับ เป็นเพลงเดียวกันกับ MCN นะครับ บางท่านก็จะเลือกไปแต่ EMK นะครับ บางท่านก็ เลือกไปทั้งสองนะครับ ทั้ง MCN แล้วก็ EMK นะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมมาพูดถึงนะครับ EMK กันก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเจออีก โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เป็นตัว D นะครับ รหัสนะครับ DK นะครับ DK นำหน้านะครับ รหัส DK นำหน้า ตรงนี้นะครับ ถ้าเราก๊อป นะครับก๊อปพวกนี้ไปลงใส่ MIDI EMK นะครับ มันอาจจะไปซ้ำกันกับของเดิมของเรานะครับ และเวลาเรารันเพลงมันจะหาไม่เจอนะครับ เวลาเราเรียกเพลงที่คิดว่ามีแล้วหาไม่เจอนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ ให้ทำการ เปลี่ยน นะครับมาเปลี่ยน รหัสเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนรหัสเพลง เราต้องไปดู นะครับ เพลง ในโปรแกรมคาราโอเกะ เดี๋ยวผมต้องไปหาโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ ปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะงง ทีนี้ผมขอไปหานะครับ โปรแกรม คาราโอเกะซึ่งของผมใช้เป็น Extreme นะครับตัวนี้เป็น ตัว ทดลองให้ดูนะครับ มาที่ Song นะครับ แล้วก็มาที่ MIDI ท่านจะเห็นนะครับมี EMK กับ MCN นะครับ ให้ท่านมาดูที่ EMK ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มี EMK นะครับ ไม่มี EMK ก็ หลายๆท่านมันจะมีเนาะนะครับ หลายๆท่านจะมีแฟ้ม ต่างๆนะครับ ตั้งแต่0ถึง 0ถึง Z นะครับ ตัวอื่นจะไม่มีนะครับ ซึ่งของผม ตัวนี้มันผมไม่ได้ลงเป็นแบบ EMK ไว้นะครับ กรณีนะครับ เดี๋ยวผมไปหาดูใหม่ก่อน นะครับหาตัวที่มันมี EMK นะครับ เอาเป็นคาราโอเกะตรงนี้นะครับ มาที่ 2 นะครับ EMK หลายๆนี่นะครับของ สมาชิกนะครับ จะเป็นอย่างนี้กันนะครับ0ถึง9แล้วก็ A ถึง Z นะครับ ทีนี้เราก็มาเอา เข้าไปดูในโฟลเดอร์ไหนก็ได้โฟลเดอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมขอเอา โฟลเดอร์0แล้วกันนะครับ ให้เราเลื่อนไปจนสุดครับ ท่านต้องจดนะครับ จดตัวสุดท้ายนี้ไว้นะครับ จดตัวสุดท้ายไว้ 0 0 2 3 1 7นะเดี๋ยวผมก็จะจดไว้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเปิดหลายหน้าต่างเดี๋ยว งงกันนะครับ ผมก็จะทำให้ได้ดูนะครับให้เข้าใจ แบบ ง่ายๆนะครับ ก็จดไปเลยครับตัวท้ายไม่ต้องมาจดตามผมนะครับ ให้ท่านไปจดของท่านนะครับหรือดูของผมแล้วก็ลองดูของผมก่อนนะครับก็ได้นะครับ 0 0 2 3 1 7ขออภัยนะครับ 317นะครับเราจำเอาตรงนี้ไว้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับก็ ปิดไปเลย นะครับผมจะปิดไว้นะครับสามารถถ้าท่านทำของท่านท่านไม่ปิดไว้ นะครับก็ได้นะครับแต่ผมจะทำให้ไม่งงนะครับ แล้วก็มา ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราเอาตรงนี้ไปลงเลยมันก็ไปไม่ได้นะครับ มันไม่อ่านให้เรานะครับเพราะว่ารหัสข้างหน้ามันก็ไม่ได้แล้วนะครับมันมี DK เนี่ย เราต้องลบนะครับ ลบรันรหัสใหม่นะครับ วิธีการรันรหัสนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ ผมใช้ ACD Z Pro นะครับตัวนี้เป็นชั้น 5 เนาะ ทีนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วผมก็จะมาหา นะครับตัวที่ผมแตกไฟล์ไว้ที่โหลดมานะครับ มันอยู่หน้าเดสก์ท็อป นะครับผมก็จะมาหา นะครับเจอแล้วนะครับ แล้วก็มาเอา EMK นะครับมันอยู่ในโฟลเดอร์ D นะฮะ คือ รหัสพวกนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เราคลิกไปหนึ่งครั้งให้ขึ้นเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ กด Ctrl แล้วก็ตัว A มันจะครอบทั้งหมดนะครับ มันจะครอบทั้งหมด เรามาคลิกขวา นะครับที่เมาส์ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ list name นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง ทีนี้เรามาสังเกตดูตรงนี้นะครับ ให้เรามาใส่ ตรงนี้ก่อนนะครับ ท่านจำได้ไหมนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ของท่านที่จดไว้ที่เป็น ตัวท้ายสุดที่ผมบอกให้จดไว้นะครับ เป็นอะไร ของผม 002317 นะครับ เราก็จะมาใส่ตรงนี้เป็น นะครับ 2 3 1 8 นะครับ 2318 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียน dk นะครับ ให้เรามาลบ dk ออกนะครับ ให้เรามาใส่0ครับ เลข0นะครับ ใส่0เข้าไป ตัวหนึ่งก็ได้ นะครับ ใส่0เข้าไปก่อน นะครับ ใส่0หรือใส่ตัวสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นนะครับ นี่คือรหัสเก่านะครับ รหัสตัวเดิมที่ยังไม่แก้ไขนะครับ จะขึ้น dk 2967นะครับ .enk นะครับ ตัวใหม่จะนะครับ ตัวใหม่จะเป็น 002318 นะครับ ซึ่งตัวเดิมที่เราจดไว้จะเป็น 002317 18 ตัวนี้ก็จะไปต่อกับ 17 ตัวที่อยู่ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ ทีนี้เราก็นะครับ กด start list name ตรงนี้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กดดนตรงนี้ไปนะครับปิดโปรแกรมตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูโฟลเดอร์นะครับ EMK ของเรานะครับ เห็นไหมนะครับ รหัสนะครับ มันได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ 002318ทีนี้ผมจะนะครับมาที่โปรแกรมคาราโอเกะนะครับที่ผมจะเอาเพลงไปใส่ไว้เอา MIDI เนี่ยไปใส่ไว้นะครับ เราก็ไปหาดูนะครับ MIDI EMK นะครับโฟลเดอร์ 0 เลื่อนมาครับ เห็นไหมครับ 002317 ตรงนี้ก็เป็น 002318 17 18 ตรงนี้ก็จะเวลาเราดึงเพลงเข้ามานะครับ ดึงเพลง นะครับ ก๊อปเพลงหรือย้ายเพลงจากที่ท่านได้เปลี่ยนไว้นะครับเข้ามาในโฟลเดอร์ ที่ท่านจะเอามาใช้งานจริงนะครับ ไฟล์ นะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเรียงกันนะครับกับของเดิมมาเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น 17 มานี้ก็เป็น 18 19 20 21 นะครับไปจนสุดเนี่ยนะครับ จนเป็น 002495 เนี่ยนะครับ ท่านก็ดึงไปใส่เลยนะครับ ท่านก็ลาก ก๊อปมาหรือจะย้ายมาก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะถนัดใช้วิธีใดนะครับ ท่านก็เอามาวางไว้ปุ๊บมันก็จะเรียงให้เราเองนะครับเดี๋ยวผม ขอทดลองดึงเอาไป3ตัวนะครับผมไม่อยากเอาไปลงมากนะครับ หลายๆท่านทำได้อย่างนี้แล้วก็ดึงไปหมดเลยนะครับแต่ของผมขอทำให้ดูนะครับถ้าผมเอาลงไปหมดแต่ผมต้องมาไล่ลบอีกนะครับ มันจะมาสับสนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพลงมันจะไปซ้ำกันนะครับ แล้วผมจะเอาให้ดูถึง 20 นะครับ ผมก็จะ Copy ครับ มาวางไว้ตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมนะครับ17เสร็จ18 19 20เห็นไหมมันจะเรียงกันมาอย่างนี้แล้วก็ แฟ้มเอกสารเราจะไม่เสียหายแล้วก็เพลงนะครับเราก็จะ มีมาทุกเพลงนะครับที่เราเอาเข้ามาใหม่ นะครับที่คิดว่ามีนะครับ ทีนี้ผมขอลบนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกจาก EMK มา MCN เหมือนกันครับ MCN ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับไปไล่ดูแล้วก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะครับเราจะเอาโฟลเดอร์ไหนเราก็ต้อง นะครับเอาตัวนำหน้าเป็นโฟลเดอร์นั้นนะครับอย่าลืมนะครับ ผมขอ เอาแบบรวดเร็วนะครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่ง บางท่านก็ เจอปัญหาอยู่นะครับ ก็ถ้าทำตามผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ยกเว้นเพลง อาจจะเข้าไปซ้ำกันนะครับเราก็มา ใช้โปรแกรมลบเพลงซ้ำอีกทีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าท่านได้มาอย่างนี้เอาไปลงนะครับ มั่วนะครับ ไฟล์ทุกอย่างนะครับในโปรแกรมคาราโอเกะ เปิดมาบางเพลงเล่นไม่ได้ครับดีดโปรแกรมไม่ทำงานครับ ยังไงก็ฝาก นะครับ ดูนิดนึงสำหรับท่านที่เล่นใหม่ๆเนาะสำหรับท่านใดที่นะครับทำเป็นแล้วนะครับ ก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ หรืออาจจะ แนะนำนะครับเพื่อนๆสมาชิกกับท่านที่เล่นใหม่ๆด้วยก็ยิ่งดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนะครับ มาแนะนำเพียงแค่นี้เนาะนะครับ เพราะว่านี่ก็กินเวลาไป16นาทีกว่าแล้วนะครับ ยังไงก็ผมก็จะหยุด นะครับในการแนะนำเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็เอาแบบคร่าวๆแล้วนะครับเร็วๆนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ